มีเพียงสีขาวแค่ตัวเดียวนะครับเพียงสีขาวแค่ตัวเดียวแน่นอนประชากรที่รอดชีวิตต่อไปนี้ นะครับจะทำให้ความถี่ของแอลลีลต่างไปจากเดิม นะครับแต่เดิมเนี่ย สีแดงกับสีขาวอยู่ปะปนกันไปบางทีสีขาวอาจจะมีเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่ปรากฏว่าผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง ส่วนสีขาวตายไปเนื่องจากปรากฏการณ์คอขวดนะครับดังนั้นประชากรรุ่นถัดไป จึงเหลือ จึงเหลือ ประชากรสีแดงเป็นส่วนใหญ่ประชากรสีขาวเหลือรอดนิดเดียวนะครับอ่า แน่นอนถ้าประชากรทที่รอดชีวิตนี้สืบพันธุ์ต่อไปแน่นอนอ่าก็จะได้อ่าจะทำให้ยีนสีแดงแพร่กระจาย ไปได้มากกว่านะครับแพร่กระจายไปได้มากกว่านั่นเอง ต่อไปข้อที่สองคือเรื่องการถ่ายเทเคลื่อนย้ายยีนนะครับการถ่ายเทเคลื่อนย้ายยีนก็อย่างเช่น ประชากร ประชากรคนละ ที่อยู่อาศัยคนละฝั่งนะครับคนละฝั่งหรือคนละสภาพภูมิศาสตร์นะครับ สมมติว่าฝั่งนี้ แต่เดิมฝั่งนี้มีประชากรมีแอลลีลสีขาวอยู่ R เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ R เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ฝั่งนี้มีสีขาวเยอะกว่าแต่ปรากฏว่าแต่ฝั่งนี้มีสีขาวอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีสภาพภูมิศาสตร์กั้นขวางกั้นนะครับแต่ปรากฏว่าลมพัดแรงนะครับช่วยเคลื่อนย้ายละอองเรณูหรือเคลื่อนย้าย สารพันธุกรรมหรือเซลล์สืบพันธุ์ของ ดอกไม้ให้ไปตกอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้น นี่แหละก็เป็นตัวการที่ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายยีนหรือเกิดการถ่ายเทยีนนะครับจากยีนสีขาวฝั่งนี้ ที่เคยมี ศูนย์จุดเก้า ก็ย้าย กระจายไปฝั่งนี้เป็นเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม นั่นเอง อ่า ปัจจุบันอย่างเช่นมนุษย์นะครับถ้าในมนุษย์มนุษย์มีการอพยพเคลื่อนย้ายและแต่งงานข้ามเชื้อชาติมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้โครงสร้างทางพันธุกรรมของมนุษย์มีแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปไปด้วยนะครับอย่างเช่น เรื่องสีผิวนะครับเรื่องสีผิว ถ้าสมมุติว่า ประชาอย่างเช่นประชากรในยุโรปใช่ไหมครับที่มีผิวสีขาวใช่ไหมครับผิวสีขาวตาสีฟ้า นะครับผมสีน้ำตาผมสี ผมบลอนด์ประมาณนี้ครับหรือเป็นลักษณะเหมือนกับยีนด้อยถ้ายีนด้อยกับยีนด้อยผสม ผสมพันธุ์แลกเปลี่ยนยีนกัน แน่นอนลูกที่ออกมาก็ต้องได้รับยีนด้อยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าประชากร ยุโรปที่รับยีนด้อยตรงนี้ไปแต่งงานกับชาวเอเชียนะครับก็อาจจะทำให้ ยีนด้อยเหล่านั้นแพร่กระจายไปยังกลุ่มชาวเอเชียมากขึ้นนะครับอันนี้คือมันก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายเทยีนนะครับ สาม การเลือกคู่ผสมพันธุ์นะครับการเลือกคู่ผสมพันธุ์ซึ่งมีปกติอยู่แล้วนะครับอ่ะ มีปกติอยู่แล้ว เขาบอกว่าถ้าหากประชากรทุกตัวมีโอกาสผสมพันธุ์ได้เท่าเท่ากันนะครับจะไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของความถี่แอลลีลแต่ในทางธรรมชาตินั้น ประชากรมักจะเลือกคู่ผสมพันธุ์ นะครับโดย ตัวที่แข็งแรงนะครับตัวที่แข็งแรงตัวที่ มีเขาเรียกว่าตัวที่แข็งแรงกว่าตัวที่ดึงดูดมากกว่าก็จะมีโอกาสในการถ่ายทอดยีนของตัวเองหรือว่ามีโอกาสในการเข้าคู่ผสมพันธุ์ได้ดีกว่านะครับได้กว่าแต่ส่วนส่วนตัวที่แพ้ตัวที่อ่อนแอก็จะไม่มีโอกาสเข้าผสมพันธุ์นะครับก็อาจจะทำให้ประชากรเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้น ไม่สามารถแผ่ขยายพันธุ์ของตัวเองต่อไปได้อาจจะทำให้นำไปสู่การสูญพันธุ์ในที่สุดนะครับ สี่คือการ mutation นะครับการ mutation เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งในระดับยีนและก็โครโมโซมเหมือนกับที่เราเคย เคยพูดกันมาในบทก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ อ่าซึ่งถ้าหาก mutation หรือการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นในเซลล์สืบพันธุ์ ถ้าเกิดขึ้นในเซลล์สืบพันธุ์มันก็มีโอกาส เอายีนตรงนั้น ไปยัง ไปยังรุ่นลูกได้นะครับยังรุ่นลูกได้แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นในเซลล์ร่างกายแน่นอน ก็อาจจะไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกนะครับอ่ะ แล้วก็ ส่วนที่ห้าคือการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะครับการคัดเลือกธรรมชาติทำให้ความถี่ของแอลลีแอลลีลในยีนพูลของประชากรเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับซึ่ง อ่ะลองดูอ่าอย่างเช่นเรื่องของ อ่า กิจกรรมที่ สิบแปดจุดสอง นะครับอ่ะเป็นเรื่องของผีเสื้อสีเทาและผีเสื้อสีดำ นะครับ อ่ะมีนักชีวนักชีววิทยาเขาทำการทดลองนะครับเกี่ยวกับผีเสื้อกลางคืนนะครับอ่ะซึ่งสีเอ่อก็คือสีเทาและสีดำนะครับซึ่งอ่าชอบอาศัยอยู่ตามเปลือกต้นไม้นะครับอ่าพระอำพรางตัวนะครับอำพรางตัว นะ แล้วก็เขาก็จับผีเสื้อพวกนี้แล้วก็ติดเครื่องหมายไปปล่อยในเมืองสองแห่งนะครับคือเมือง A ที่มีมลพิษน้อยมาก มีมลพิษน้อยมากนะครับ และอากาศต้นไม้ยังมีไลเคนอยู่นะครับส่วนเมือง B อ่าเมือง B เป็นเมืองที่มีมลพิษมากนะครับอ่าจนกระทั่งไลเคนไม่สามารถเติบโตได้นะครับ อ่าแล้วก็ต้นเปลือกไม้จะมีเขม่าวควันสีดำเกาะอยู่นะครับหลังจากปล่อยผีเสื้อไปได้ระยะเวลาหนึ่งก็จับผีเสื้อกลับมาดูนะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับอ่า มาดูในเมือง A นะครับ ในเมือง A จำนวนที่ปล่อยนะครับเขาปล่อยสีเทาไปห้าร้อยสีดำไปห้าร้อย แต่จำนวนที่กลับมา จับกลับมาก็คือ ผีเสื้อตัวสีเทามีอยู่หกสิบเจ็ดสีดำมีอยู่ยี่สิบแปด นะครับนะ ส่วนเมือง B นะครับเมือง B จำนวนที่ปล่อยเท่ากันเหมือนกันห้าร้อยเหมือนกันแต่จำนวนที่จับที่กลับมาก็คือ สีดำมีมากกว่ามากนะครับสีดำมีมากกว่ามากเพราะเหตุใดนะครับ จำได้ไหมว่าเมือง B นะครับสภาพแวดล้อมเมือง B จะเป็นเมืองที่มีอากาศมีมลพิษมากและมีเขม่าวควันเยอะนะครับต้นไม้มีเขม่าวควันอยู่นะครับและผีเสื้อตัวนี้ชอบอ่าชอบเขาเรียกว่าชอบอาศัยอยู่ตามเปลือกต้นไม้แล้วก็อำพรางตัวนะครับ มันจึงมักจะอำพรางตัว ไปเกาะ อำพรางตัวให้เข้ากับเขม่าวควันให้เข้ากับต้นไม้ที่มีเขม่าวควันเกาะติดอยู่นะครับดังนั้นเวลาเราสุ่มจับกลับมาเราจึงสุ่มจับ จึงเห็น ผีเสื้อสีดำเยอะเยอะมากกว่าเพราะว่าผีเสื้อสีดำมันสามารถอำพรางตัวเอง ได้ นะครับอำพรางตัวเองได้แต่ในขณะที่ผีเสื้อสีเทานั้นพออยู่ในเมืองนั้น มันอำพรางตัวเองไม่ได้นะครับมันอำพรางตัวเองไม่ได้มันจึงตายไปนะครับมันจึงตายไปดังนั้น ผีเสื้อที่บินกลับมานะครับผีเสื้อที่บินกลับมา ที่จับกลับมาได้นะครับเป็นผีเสื้อที่ มีจำนวนน้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถอยู่อาศัยอยู่ในเมือง บี ได้นะครับ แต่ในขณะที่ที่ผีเสื้อเมือง A เมือง A นี้มีไลเคน เมือง A มีไลเคนเวลาผีเสื้อชนิดนี้มันจะเข้าไปอำพรางตัวนะครับมันก็จะไปหลบบริเวณที่มีไลเคนก็คือมันก็คือผีเสื้อสีเทานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราจึงจับผีเสื้อสีเทา ได้เยอะมากกว่าผีเสื้อสีดำส่วนผีเสื้อสีดำนั้นจำนวนน้อยกว่าเพราะว่ามันถูกจับกินเป็นอาหารแล้วนะครับถูกจับกินเป็นอาหารแล้วนี่คือตัวอย่างของการคัดเลือกโดยธรรมชาติเพราะนั้นสภาพที่อยู่มีผลต่อการมีชีวิตรอดของสิ่งมีชีวิตนะครับ อ่า อย่างเช่นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีประชากร อ่า อ่าพี่ว่าเป็นกราฟนะครับ อันนี้เป็นกราฟจำนวนนะครับ อ่ะซึ่งเป็นการคำนวณสมมติว่าอันนี้คือลักษณะของสีแล้วกันเป็นสีผิวนะครับนี่คือตัวอย่าง อันนี้คือสีขาว อันนี้คือสี สีดำนะครับ อ่ะอันนี้คือสี สีเทาน้ำตาลนะครับสีเทาน้ำตาล อ่ะเห็นว่าประชากรสีเทาน้ำตาลนะครับสีเทาน้ำตาลจะมีอยู่เยอะมากในภาวะปกติส่วนประชากรสีขาวจะมี น้อยส่วนประชากรสีดำก็มีน้อยเช่นกันนะครับมีน้อยเช่นกัน อ่ะถ้าสมมติว่ามีการคัดเลือกโดยธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับมีการคัดเลือกโดยธรรมชาติเกิดขึ้นอาจจะเกิดปรากฏการณ์ ที่ ทำให้ประชากรสี สีเทาน้ำตาลเนี่ยตายไป ถ้าประชากรสีเทาน้ำตาลตายไป ความถี่ในกราฟก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับความถี่ในกราฟก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่เป็น เป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีสีขาว นะครับอาจจะมีสีขาว แล้วก็สีดำ แบบนี้นะครับก็จะได้กราฟเหมือนกับกราฟใหม่สองกราฟนะครับอ่าแบบนี้อันนี้คือสีขาว ส่วนประชากร ตรงกลางนี้อาจจะสูญพันธุ์อะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างอาจจะเกิดโรคร้ายบางอย่างแล้ว ประชากรสีเทาน้ำตาลไม่มีภูมิต้านทานจึงเหลือแต่ประชากรสีขาวและสีดำในรุ่นถัดมานะครับในรุ่นถัดมาดังนั้นความถี่แอลลีลก็เปลี่ยนแปลงไปได้เช่นกันนะครับ ทีนี้คำถามคือ สิ่งมีชีวิตมีการกำเนิดสปีชีส์ใหม่ได้อย่างไรนะครับคำว่าสปีชีส์ก็คือ สิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันจะต้องสามารถสืบพันธุ์กันได้ลูกที่ไม่เป็นหมันนะครับได้ลูกที่ไม่เป็นหมันนั่นเอง อ่า ซึ่ง บางทีเราต้องดูเราสามารถดูได้จากสองอ่า สองแบบนะครับดูได้จากสองแนวคิดหนึ่งแนวคิดสปีชีส์ทางด้านสันฐานวิทยา อ่าบางทีเราอาจจะดูจากลักษณะภายนอกก็คือ อ่าถ้ามีลักษณะโครงสร้างภายนอกเหมือนกันนะครับโครงสร้างภายนอกเหมือนกันปีกเหมือนกัน ลักษณะรูปร่างคล้ายกันนะครับอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นจัดเป็นสปีชีส์เดียวกันทางสันฐานวิทยาก็ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นสปีชีส์ทางด้านชีววิทยาจะต้อง อาจจะต้องสามารถสืบพันธุ์กันได้ในธรรมชาติแล้วก็ลูกออกมาที่ที่ลูกที่ออกมาจะได้จะต้องได้ลูกที่ไม่เป็นหมันนะครับอ่า จะได้ลูกที่ไม่เป็นหมัน แต่ทีนี้ มันจะมีกลไกที่ทำให้สิ่งมีชีวิตยังคงรักษาสปีชีส์เดิม นะครับแล้วก็กลไกที่ป้องกันไม่ให้มีการผสมพันธุ์ข้ามสปีชีส์นะครับกลไกไม่ให้ผสมพันธุ์ข้ามสปีชีส์ อ่ะเราเรียกว่า กลไกการแยกกันทางการสืบพันธุ์ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองระดับนะครับระดับที่หนึ่งคือ กลไกการแยกกันทางการสืบพันธุ์ก่อนระยะไซโกต นะครับ ก่อนระยะไซโกต อ่ะ ก็อย่างเช่นนะครับอ่ะเป็นเป็นกลไกที่ป้องกันไม่ให้เซลล์สืบพันธุ์จากสิ่งมีชีวิตต่างสปีชีส์กันมาปฏิสนธิกันนั่นเองนะครับ อ่า พอมันปฏิสนธิกันไม่ได้มันก็ เกิดเป็นไซโกตไม่ได้เกิดเป็นตัวอ่อนไม่ได้นะครับเกิดเป็นตัวอ่อนไม่ได้นั่นเองนะครับก็อย่างเช่น สิ่งมีชีวิตสอง สองอย่างมีถิ่นที่อยู่อาศัยต่างกันมีระยะห่างห่างกันมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีลักษณะสปีชีส์ภายนอกเขาเรียกว่าลักษณะสปีชีส์ทางสันฐานวิทยาเหมือนกันคล้ายๆกันคล้ายคลึงกันแต่มันอยู่ห่างกันมากนะครับอย่างเช่นกบ bullfrog ตัวหนึ่งอยู่ในหนองน้ำ หรือบึงขนาดใหญ่นะครับ อ่ะส่วนตัวอ่าก็คือกบป่าอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดขนาดเล็กนะครับลักษณะสันฐานใกล้เคียงกันนะครับ พอมันอยู่อาศัยอยู่แตกต่างกันมันจึงมีโอกาสเข้ามาผสมพันธุ์กันได้ยากนะครับอ่านี่คือ เรื่องถิ่นที่อยู่อาศัยสอง พฤติกรรมการผสมพันธุ์นะครับ สัตว์บางชนิดมีช่วงระยะเวลาการผสมพันธุ์ต่างกันมีระยะเขาเรียกว่าการเกี้ยวพาราณสีต่างกันนะครับ อย่างเช่นนกยูงเรื่องของนกยูงนะครับ การสร้างรังแตกต่างกันการใช้สารฟีโรโมนในการล่อ เพศตรงข้ามแตกต่างกันนะครับพฤติกรรมที่แตกต่างกันเหล่านี้แหละทำให้ สิ่งมีชีวิตไม่เข้าไม่เข้าคู่ผสมพันธุ์กันนะครับไม่เข้าคู่ผสมพันธุ์กัน แล้วก็ หนึ่งจุดสาม คือช่วงระยะเวลาในการผสมพันธุ์นะครับอาจจะเป็นเรื่องของฤดูกาลนะครับบางตัวผสมพันธุ์ในช่วงเวลา ตอนบ่ายในตอนกลางวันแต่บางตัวผสมพันธุ์กันในช่วงค่ำนะครับหรือบางตัวผสมพันธุ์กันในช่วง ฤดูฤดูฝนนะครับบางตัวผสมพันธุ์กันในฤดูหนาวนะครับก็แล้วแต่นะครับซึ่งการที่ระยะเวลาผสมพันธุ์แตกต่างกันมันทำให้ สิ่งมีชีวิตสองสปีชีส์ไม่สามารถเข้ามาผสมพันธุ์กันได้นะครับก็คือเป็นกลไกในการแยกไม่ให้เกิดสปีชีส์ใหม่นั่นเอง และ หนึ่งจุดสี่ คือสำคัญมากก็คือ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตสองสปีชีส์มีโครงสร้างของอวัยวะสืบพันธุ์แตกต่างกัน นะครับสิ่งมีชีวิตมีอวัยวะสืบพันธุ์ต่างกันจึงทำให้ ไม่สามารถเข้าคู่ผสมพันธุ์กันได้นะครับอย่างเช่นโครงสร้างของดอกไม้บางชนิด บางชนิดเหมาะ บางชนิดเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่า ให้แมลงบางชนิดเข้ามาเท่านั้น นะครับอย่างเช่นดอกกอเนี่ยดอกกอจะให้ผึ้งตัวเล็กเข้ามาเท่านั้น มีจึงมีกลีบดอกขนาดเล็กส่วนดอกขอมีกลีบดอกขนาดใหญ่ นะครับและเกสรเพศผู้ที่ยาวนะครับซึ่งเหมาะสมกับ ผึ้งตัวใหญ่ที่จะเข้ามาดูดน้ำหวานนะครับมาหลอกล่อน้ำหวานนะครับ อ่า แล้วก็สรีรวิทยาของเซลล์สืบพันธุ์นะครับอ่าเมื่อเซลล์สืบพันธุ์ ต่างสปีชีส์กันมาพบกัน มันก็ไม่สามารถปฏิสนธิกันได้เพราะว่า บางที เซลล์อสุจินะครับอยู่ในไม่สามารถอยู่อยู่ในสภาพแวดล้อม ของเพศเมีย อีกสปีชีส์หนึ่งได้นะครับเพราะมีอาจจะมีสภาพความเป็นกรดเป็นเบสแตกต่างกันนะครับหรืออสุจิไม่สามารถเจาะ เจาะเข้าไปยังเซลล์ เซลล์ไข่ได้นะครับเพราะว่ามีสรีรวิทยาแตกต่างกันนั่นเองนะครับ